มี
ได้เลยครับ ตามหาครับ อ้าว
ตอนนั้นก็มี มี
อ้าว เราเดินไปเลยครับทีนี้
ตอนนั้นก็มี คนจะเป็น มันก็มีปลา มันก็มีปลาหมอ ตัวนี้มีปลา
ปลาอะไรครับ
น่าจะเป็นปลาหม้อ ปลานีโม่
ปลานีโม่
ตัวนี้ก็คือปลาจระเข้ ตัวนี้ก็มีปลาหมอคางดำด้วยนะ
<laughs> ปลาหมอคางดำ ไป ไปหาครอโคไดล์ครับ เดินครับ
แบบนี้ต้นดิน
ครับผม ไป เดินไปครับ
ไม่ย่องไปนะ
เอ๊ะ เราต้องย่องๆ ไปล่ะ
ใช่
เราจะไปถึงไหมเนี่ย ไม่ใช่เดินไปทางนั้น เดินไปตรงตรงไปครับ
อุ้ย นี่ก็ครับ ผู้ชม ผู้เราเตะแล้วครับ
เจออะไรครับ
เตะน้ำมันขยื่นได้
หืม
น้ำขยื่น
น้ำมันขยับเขยื้อน
ใช่ น้ำมันสั่น น้ำมันสั่นตอนนั้นนะครับ
ครับ
มันก็มีปากด้วย
ครับผม
มันมีปากของ
เราจะได้ไปไหมนี่ครับ
อันนี้มันมี
ไปครับ ไปทางโน้นครับ
อยู่จระเข้ด้วย อยู่จระเข้มัน
ไปครับ
ปากออกมา
ไปครับ เดินครับ ระวังเหยียบนะครับ เหยียบอะไรครับ ระเบิดครับ <laughs> ไป เดินไป
ไม่เอาว่ามีขี้หมา ต้องเสียงใหญ่
เอาเดินไปครับ
เฮ้ย พี่อยู่ก่อน
มาเดินมา
ไม้นี่มันขยับอ่ะ
หืม
ไม้นี่มันขยับเย็น
เหรอ อุ้ย
ทำไมถ้ามีไม้มานั้นมันขยับอ่ะ
มันขยับ มันก็น่าจะได้กลิ่นคนนะครับ เดินมาครับ
ไม่ได้กลิ่นเลย
เดินมาครับ
พ่ออย่าให้มันต้นเดียวนะ
เดินมา เดินมา
พ่ออย่าให้มันต้นเดียวนะพ่อ
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ก่อน
มาเดินมาเรื่อย เดินมาเรื่อย
โอ้ย รอยเท้า พี่พอเห็นรอยเท้า
หืม
นี่รอยเท้า
รอยเท้า
ใช่ครับ
ใช่รอยเท้าครอโคไดล์เปล่า
น่าจะใช่ครับ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงครู
หืม
ผมได้ยินเสียงครู
เสียงครู
ใช่ มันอยู่ในน้ำ
มันอยู่ในน้ำ เดินมาเลยครับ
เฮ้ย ผมเจอรอยเท้าอีกอันแล้วอ่ะ
ครับ
ผมเจอรอยเท้าแล้ว
ผมเจอรอยเท้าแล้ว
เดี๋ยวครับ มีดอกบัวด้วยนะ
มีดอกบัวด้วย
อย่ายัน อย่ายัน อย่ายันบอกบัวมันขยับนะ
เหรอ
ถ้ามันขยับแสดงว่าคอขดายจะขึ้นมา
เหรอครับ
ไม่อยากคอขดายจะขึ้นมาสักที ทีครับ ไม่อยากคอขดายจะขึ้นสักที
แหว่ <laughs> เสียง
ไม่อยากคอขดายจะขึ้นสักที
ได้ไหมครับเราต้องไปทางนี้นี่ลูก เนี่ย
ไม่ใช่เพื่อน
ไปทางไหน
มีขี้คอขลาย
หืม
ขี้คอขลาย
ขี้เขาก็ได้ตรงไหนครับ
นี่ครับ นี่
ตรงไหน
ตรงนี้ไง
เหรอนู่นป่ะ
ตรงฝุ่นเย็น
ตรงโน้นป่ะ
ครับ
ตรงนี้ป่ะนี่
เฮ้ยพี่หยุดน้ำมัน ดู
หืม
น้ำมันขยับได้
น้ำขยับได้ด้วยเหรอไหน
นู่น
ตรงไหนครับ
ตรงนู่นมันสั่น
เหรอ
มันสั่นครับ
น้ำมันสั่น
ใช่
ไปเราเดินมาทางนี้ครับ
เดินยอดตรงนี้ เฮ้ย พี่มีเยียด้วย
หืม
เนี่ยจะเป็นเยียของนายพราน
คืออะไรนะ
เยียนายพราน
เรือนายพราน
ดู
ไหน
นี่ไง
มันเป็นโฟมนะ
โชมันได้ทำอะไร
โฟมก็ลอยน้ำได้ครับ ระวังขี้หมานะครับผม
เขาจะทำยังไงบอก
หืม
เขาจะลอยทำไม
ก็ไม่ได้ลอยอะไรหรอกครับ ก็ลอยเวลาให้อาหารไง
เขา จะไปให้อาหารคอคดายใช่เปล่า
ใช่ครับ
เอาไม่ขอดูคอคดายหน่อย
อืม
ขอดูหน่อยนะ
มีป่ะครับ
พ่อถ้าพ่อหยดผมนะหนูคงกระโดดโดดจนน้ำแน่จริง
อืม
แต่พอหยดนะ
ครับผม
เย้เฉียดตกน้ำเย็น
เอา